เข้ามา อุ้ยเข้ามาจริงยิบหายอืมตามความเชื่อเชิญมาเลยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยถึงไม่ได้จะปั๊บปลายดอกเนี่ยล่ะ อืมอย่างตึงอะครับน้องเสียงแก้มกลับมาแล้วรำไปเลยแล้วกันแวบวับวับวับลำตึงลำตึงอยู่ในหลุมดัก เรียบร้อยอีกนิกไม่มีฟิกเกอร์กูจำได้ลำตายถ้ามึงอ่ะ อืมแวบ ไอสัตว์เลยสองตัวคานิสกับดีแลกรอลาดกูนะ กูเห็นโอ้ยโอ้ยใส่เลยเหรอใส่เลยโอ้ยไม่ถึงดอกที่หายแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ไปไหนเรา อืม ตายซะมึงกูด้วย แอะ เฮ้ย จับปั๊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 บไอ้ไว้มามับมับเฮ้ยช่วยกูดิช่วยกูกลางโลกให้กูหน่อยเออเออ ไอ้ ไว้ ไม่ช่วยกูเลย แย่ มันโยน อืม อืม อืมแทงเข้าไป เฮ้ย ไปไหนอ่ะ โอ้ยเฮ้ยนี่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 กูไม่ให้มึงลาดหรอก
โชคเข้าข้างข้า
ขี้กูติดปะล่ะขี้กูติดบ่อยปะล่ะไม่ต้องแปลกใจนี่คือ Florentino คริติคอลอืมนี่ไงล่ะโคตรแรงแต่บางชิบหายเลยไอ้เหี้ย เล่นไปได้ยังไงวะเนี่ยขี้สองอันแล้ว นี่ ลำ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 ดากูก็จะตายแล้วโอ้ยชิบหายแล้วตายจริงปากกูเสียโอ้โห จบแม่งเลยจัดเปลี่ยนเล่นสายปกติดีกว่า